ครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก
ถ้าสติไม่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ก็ยังมีอวิชชาอยู่ เพราะฉะนั้นทุกๆวันทุกๆขณะที่มีชีวิตอยู่ ไม่ได้อยู่บนบก อยู่ในน้ำ อยู่ในห้วงน้ำ อยู่ในห้วงของกามโอคะ ภวะโอคะ ทิฏฐิโอคะ อวิชชาโอคะ เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่การว่ายน้ำบนบก การเจริญสติแต่ละขณะจะทำให้สามารถไปถึงฝั่งบนบกได้ สำหรับเรื่องของการเจริญสติเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ในจตุถสมันตะปาสาธิกา อรรถกถาพระวินัย จุลวรรควรรณนา เรื่องการถือเสนาสนะในคราวจำพรรษา ที่ยกพระวินัยบ้าง พระสูตรบ้าง พระอภิธรรมบ้าง ก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟัง ได้สอบทานข้อความในทั้งสามปิฎก และก็จะเห็นว่าเป็นข้อความที่สอดคล้องกัน ไม่ใช่ขัดกัน ถ้าไม่ศึกษาตอนนี้ ก็อาจจะเข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานผิดคลาดเคลื่อนไปจากจตุถสมันตปาสาธิกานี้ เพราะเหตุว่าในจตุถสมันตปาสาธิกาซึ่งเป็นอรรถกถาพระวินัย มีข้อความเรื่องการถือเสนาสนะในคราวจำพรรษา ในคราวจำพรรษานั้นก็เป็นเรื่องที่แสดงถึงวัดข้อปฏิบัติในระยะการของพรรษา ถ้าเกิดมีท่านผู้หนึ่งผู้ใด ตั้งวัดข้อประพฤติปฏิบัติขึ้น ว่าอย่าเรียนเอง อย่าให้ผู้อื่นเรียน อย่าทำการสาธยาย อย่าให้บรรพชา อย่าให้อุปสมบท อย่าให้นิสัย อย่าทำธรรมสวนะ เพราะว่าพวกเราทั้งหมดนี้ยังเป็นผู้มีธรรมะเครื่องเนิ่นช้า จักเป็นผู้ไม่มีธรรมะเครื่องเนิ่นช้า ทำสมณธรรมเท่านั้น หรือว่าภิกษุทุกรูปจงสมาทานธุดงค์สิบสาม อย่าสำเร็จการนอน จงให้คืนและวันล่วงไป ด้วยการยืนจงกรม จงถือมูควัต มูควัตนี่ก็คือการนิ่งไม่พูดกัน คล้ายคนใบ้ แม้ต้องไปด้วยสัตตาหกรณียะ อย่าได้ภัณฑะที่สงฆ์ควรแจก ทั้งหมดนี้เป็นวัดข้อปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมะ หลายท่านที่เข้าใจว่าการเจริญสติปัฏฐานนั้นคือการไม่ทำอะไรเป็นปกติ และคิดว่าไม่ควรเรียน และก็คนอื่นก็ไม่ควรเรียนด้วย ไม่ควรฟังธรรมะ เพราะเหตุว่าเข้าใจว่า เพราะว่าพวกเราทั้งหมดนี้ยังเป็นผู้มีธรรมะเครื่องเนิ่นช้า จักเป็นผู้ไม่มีธรรมะเครื่องเนิ่นช้า ทำสมณธรรมเท่านั้น แต่นั่นเป็นวัดข้อปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมะเห็นป่านนี้ บางท่านก็มีความเข้าใจผิด คิดว่ากำลังพูดกำลังฟังเจริญสติปัฏฐานไม่ได้ และก็อีกหลายอย่างหลายประการทีเดียวที่ท่านคิดว่าจะเจริญสติปัฏฐานไม่ได้ แต่ว่าท่านควรจะได้สอบทานกับพระธรรมวินัย เพราะเหตุว่าถ้าเป็นปกติในชีวิตประจำวัน และสติก็เริ่มระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงแล้วจะพบว่าสติสามารถที่จะระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปได้ โดยไม่เว้นอะไร อีกประการหนึ่ง บางท่านก็เข้าใจว่า ท่านจะสงบ แล้วก็เมื่อสงบแล้วปัญญาก็จะรู้ชัดในสภาพของนามและรูป ถ้ารู้ชัดก็ต้องรู้ชัดในนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ปัญญาที่รู้ได้อย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นปัญญาที่รู้ชัด อีกประการหนึ่ง เรื่องของการศึกษาธรรมะและการปฏิบัติธรรมะ จะต้องเป็นผู้ที่ละเอียดและก็สอบทานกับสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เช่นนามรูปปริเฉทญาณะ ปัญญาที่รู้ชัดพร้อมกับสติ ทางมโนทวารที่รู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดปรากฏในขณะนั้น เป็นสิ่งที่เลือกเป็นสิ่งที่เจาะจงไม่ได้ มีใครเจาะจงได้ไหมคะว่าจะให้ญาณนั้นรู้นามนั้นรู้รูปนั้น เพราะเหตุว่าเวลาที่ความสมบูรณ์ของปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณะจะเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตาเลือกไม่ได้ว่าจะเป็นณสถานที่ใดในขณะใดนามใดเกิดขึ้นปรากฏรูปใดเกิดขึ้นปรากฏในขณะนั้น ตอนที่ท่านเพิ่งเริ่มเจริญสติปัฏฐานนั้นยังมีความสงสัย ว่านี่นามหรือนี่รูป ทางตา ในขณะที่เพิ่งเริ่มระลึกรู้ก็จะเกิดความสงสัยว่าขณะนี้สภาพที่กำลังปรากฏในขณะนี้เป็นลักษณะของนามหรือว่าเป็นลักษณะของรูป เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังเริ่มเจริญสติระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายจะยังไม่หมดความสงสัยในลักษณะของนามและรูปแต่อาศัยที่สติระลึก ตรงลักษณะที่กำลังปรากฏ และก็เริ่มรู้ทีละเล็กทีละน้อยส่วนการที่จะให้สมบูรณ์ถึงขั้นวิปัสสนาญาณะเป็นนามรูปปริเฉทญาณะนั้นไม่มีใครสามารถที่จะไปกำหนดได้ ว่าเมื่อไหร่ณสถานที่ใด และก็รู้นามใด รู้รูปใด แต่ว่าญาณะก็เกิดอย่างรวดเร็วตามวิถีจิต ซึ่งเกิดดับสืบต่อกันอย่างเร็วมาก เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าในขณะนั้น ญาณะนั้นรู้ลักษณะของนามใดกี่นาม รู้ลักษณะของรูปใดกี่รูป ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณะในขณะนั้นไม่มีความสงสัย ในลักษณะที่ต่างกันของสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมกับสภาพธรรมะที่เป็นรูปธรรม หมดได้ยังคะกิเลส ไม่หมด ญาณะดับไหมคะ ดับแล้ว การยึดถือนามและรูปว่าเป็นตัวตน ยังคงหนาแน่นเหนียวแน่น ที่จะต้องอบรมเจริญสติเจริญปัญญา เพิ่มขึ้นมากขึ้นเพื่อญาณะขั้นต่อไป เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในขณะที่ เจริญสติอบรมปัญญา นามรูปปริเฉทญาณะเกิดแล้ว ปัจจยปริคหญาณะก็เกิด รู้ปัจจัยของนามและรูปในขณะที่เกิดปรากฏในขณะนั้น เพราะเหตุว่าการที่ระลึกรู้ตรงลักษณะของนามและรูปตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรจะมาปิดกั้น ที่เกิดของนามนั้นของรูปนั้นได้ เมื่อรู้ลักษณะแล้วก็ยังรู้ตรงสภาพที่เกิดของนามนั้นของรูปนั้น เป็นปัจจัยของนามแต่ละชนิดรูปแต่ละชนิดที่ต่างกัน เมื่อระลึกรู้ลักษณะของนามชนิดหนึ่ง เกิดที่ใด นามอีกชนิดหนึ่งมีลักษณะอย่างไร เกิดที่ใด เพราะมีอะไรเป็นปัจจัย ปัญญาก็สามารถที่จะประจักษ์ชัด ในสภาพธรรมะที่ไม่ใช่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดสร้างขึ้น แต่เพราะเหตุว่ามีปัจจัยทำให้เกิดขึ้น วิปัสสนาญาณะ ก็จะต้องสอดคล้องกับขั้นของความรู้แต่ละขั้นด้วย อย่างนามรูปะปริเฉทญาณะนั้น หมดความสงสัยในลักษณะของนามธรรม และรูปธรรม ซึ่งเป็นลักษณะที่ต่างกัน และก็ปัจจยปริคหญาณะก็รู้ชัดถึงสภาพที่เกิดปรากฏเพราะเหตุปัจจัย เมื่อยังไม่หมดโลภะ ยังไม่ใช่พระอรหันต์ ยังไม่เป็นพระโสดาบันบุคคล ความยินดีพอใจยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตน ก็ยังมี แต่ว่าจะค่อยๆหมดไปได้ เพราะเหตุว่าสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะมากขึ้น แล้วก็ละคลายมากขึ้น เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องเจริญนานเป็นปกติ ในตติยสมันตปาสาธิกา อรรถกถาพระวินัย มหาวรรควรรณนา บรรพชาวินิจฉัย ก็ยังมีข้อความว่าผู้ที่เป็นอุปัชฌาย์ที่จะให้กุลบุตรบวชนั้นจะต้องรู้กิจที่ควรกระทำในการให้กุลบุตรบวช ถ้าฟังดูอย่างนี้ ดูเหมือนว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเจริญสติปัฏฐานเลย บางท่านก็แยกพระวินัยไปปิฎกหนึ่งเลยทีเดียว แต่ท่านไม่ทราบเลยค่ะว่าชีวิตของบรรพชิตนั้นเป็นเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานในเพศของบรรพชิต เพราะฉะนั้นมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ได้ทรงแสดงไว้ในพระวินัยก็จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลให้ท่านเข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะเหตุว่าแม้ในการบรรพชาอุปสมบทนั้นผู้ที่เป็นอุปัชฌาย์ที่จะให้กุลบุตรบวชก็จะต้องรู้กิจที่ควรกระทำในการให้กุลบุตรบวช ซึ่งข้อความในตติยะสมันตปาสาธิกามีว่า เพราะว่าอุตสาหะของผู้ที่ใคร่จะบวชเป็นของรุนแรงก่อน แต่ภายหลังได้เห็นผ้ากาสายะและมีดโกนผมเข้าจะตกใจ และหนีไปเสียจากที่นั่นก็ได้ เพราะเหตุนั้นอุปัชฌาย์เองนั่นแล ควรนำไปยังท่าสำหรับอาบ ถ้ากุลบุตรนั้นไม่เป็นเด็กนัก พึงบอกว่าจงอาบเสีย ส่วนผมของเขาพึงถือเอาดินเหนียวสะให้เองทีเดียว ฝ่ายกุลบุตรที่ยังเป็นเด็กย่อม อุปัชฌาย์พึงลงน้ำขัดสีด้วยโคมัยและดินเหนียว อาบให้เอง ถ้าว่าเขาเป็นหิดด้านหรือฝีอยู่บ้าง มารดาไม่เกลียดบุตรฉันใด อุปัชฌาย์ไม่พึงเกลียดฉันนั้นทีเดียว พึงให้อาบขัดสีตั้งแต่มือและเท้าจนถึงศีรษะเป็นอันดี นี่เป็นชีวิตปกติหรือเปล่าคะ ถามว่าเพราะเหตุไร คือทำไมถึงจะต้องทำอย่างนั้นด้วย ตอบว่า เพราะว่าด้วยอุปการะเพียงเท่านี้ กุลบุตรทั้งหลายจะเป็นผู้มีความรักแรงกล้า มีความเคารพมากในอาจารย์และอุปัชฌาย์และในพระศาสนา จะเป็นผู้ไม่หวนกลับเป็นธรรมดา จะบรรเทาความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นเสีย อยู่ไปจนพระเถระจะเป็นผู้กตัญญูกตเวที พยัญชนะมีว่าจะบรรเทาความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นเสีย แม้แต่เป็นบรรพชิต มีศรัทธาที่แรงกล้าที่จะบวช แต่ก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายได้ ข้อความต่อไปมีว่า ในเวลาที่ให้อาบน้ำ หรือในเวลาปลงผมและหนวด ควรพึงสอนตจะปัญจกะกรรมฐานให้ ตจะ ปัญจกะกรรมฐานก็ได้แก่ให้ระลึกถึงผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น และเมื่อบอกพึงชี้แจงให้ชัดเจนถึงข้อที่ส่วนทั้งห้านั้นเป็นของไม่สะอาด น่าเกลียด ปฏิกูลด้วยอำนาจสี สันฐาน กลิ่น ที่อาศัย และโอกาส หรือข้อที่ส่วนทั้งห้านั้นไม่ใช่ผู้เป็นอยู่ ไม่ใช่สัตว์ ก็ถ้าในการก่อน เขาเป็นผู้เคยพิจารณาสังขาร เจริญภาวนามา เป็นเหมือนฝีที่แก่เต็มที่ คอยรอการบ่งด้วยน้ำ และเหมือนดอกปทุมที่แก่ คอยรอพระอาทิตย์ขึ้น ที่นั้นเมื่อการพิจารณากรรมฐาน สักว่าเข้าปรารภแล้ว ญาณะที่จะบดกิเลสให้แหลกไป เพียงดังภูเขานั้นแล ย่อมเป็นไป ราวกับอาวุธของพระอินทร์ แล่งภูเขาให้แหลกละเอียดไปฉะนั้น เขาย่อมบรรลุพระอรหันต์ในเวลาปลงผมเสร็จทีเดียว จริงอยู่ แต่แรกทีเดียว กุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ได้สำเร็จพระอรหันต์ในขณะปลงผมเสร็จ กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมด ได้การฟังเห็นปานนี้ อาศัยนัยยะซึ่งอาจารย์ผู้เป็นกัลยาณมิตรให้จึงได้สำเร็จ ไม่ได้อาศัยแล้วหาสำเร็จไม่ เพราะเหตุนั้นอุปัชฌาย์จึงควรกล่าวถ้อยคำเช่นนั้นแก่เขา เป็นชีวิตปกติหรือเปล่าคะ ไม่ได้สอนให้ทำอย่างอื่นที่คลาดเคลื่อนจากการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเลย ไม่ได้จำกัดสถานที่ไม่ได้จำกัดเวลาเลย ว่าการรู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้นต้องที่ไหนและขณะใด ขึ้นอยู่กับเหตุ คือการเจริญสติ การพิจารณาสังขาร การอบรมการภาวนามามากแล้ว ท่านเคยได้ยินคำว่าบารมีบ่อยๆ ท่านผู้นั้นบรรลุเพราะเหตุว่าได้เจริญอบรมบารมีมามากแล้ว ตราบใดที่ยังไม่ถึงฝั่ง สติที่เกิดระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปแต่ละขณะก็คือบารมีที่จะให้ถึงฝั่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าท่านจะไปท้อถอย ถ้าท่านเข้าใจแล้ว อวิชชาและตัณหาก็จะไม่พาให้ท่านคลาดเคลื่อนไป จากการที่สติจะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่เกิดปรากฏในขณะนี้
แท้ที่จริงปัญหานี้ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับแต่กับผมได้ยินได้ฟังมาก็นำมา เรียนอาจารย์ คือ การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยตามปกตินี่ก็ต้อง มหากุศลจิตที่ประกอบด้วยญาณสัมปยุตอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ทีนี้บางทีท่านก็บอกว่าก็กุศลจิตที่ไม่ประกอบด้วยญาณสัมปยุตนั้นน่ะนะฮะ จะเป็นการเจริญสติได้หรือ มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับถ้าถ้าจะเจริญสติให้มีปัญญาเกิดขึ้นก็ต้องเป็นญาณสัมปยุตทั้งนั้น ไอ้ที่ญาณวิปยุตอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่น่าจะเป็นการเจริญสติมันแยกกันอยู่สองในอย่างนี้หมายความว่ายังไง ปัญหาว่าที่เป็นญาณวิปยุตเนี่ยเป็นการเจริญสติปัฏฐานหรือเปล่า
นี่เป็นเรื่องของปริยัติ เพราะเหตุว่ากุศลนั้นก็แยกออกเป็นสองประเภท คือกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา ชื่อว่า ญาณสัมปยุต เพราะเหตุว่าเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา ถ้าขณะนั้นเป็นกุศลจิตแต่ว่าไม่มีปัญญาเกิดร่วมด้วย ก็เป็นญาณวิปยุต เพราะเหตุว่ากุศลจิตนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีปัญญาเกิดร่วมด้วยทุกครั้ง แต่ว่าการเจริญสติปัฏฐานนั้น สติเป็นสภาพที่ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ และปัญญาก็รู้ในสภาวะลักษณะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน แต่ว่าในตอนที่เริ่มเจริญสติ การเติบโตหรือการเจริญขึ้นของปัญญา จะไม่ทำให้ถึงกับปรากฏว่าเป็นปัญญาที่รู้แจ้งหรือรู้ชัด แต่ว่าปัญญาก็จะต้องอาศัยการพิจารณาและก็แยกรู้สภาพธรรมะ ที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานที่เป็นปกติในชีวิตประจำวัน สิ่งที่เกื้อกูลมากก็คือพระธรรม ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลทีเดียว ผู้ที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมโดยที่ไม่อาศัยการฟังธรรมนั้นก็มีบุคคลเพียงสองบุคคลเท่านั้น คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทั้งสองประเภทนี้ ไม่อุบัติในสมัยเดียวกัน เพราะเหตุว่าในสมัยที่ เป็นสมัยของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ได้ แต่ว่าผู้ที่ได้สะสมอบรม บารมีอินทรีย์แก่กล้า ถึงกาลสมัยที่ว่างจากพระธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การเจริญอินทรีย์ที่ได้อบรมมามากนั้นก็ทำให้ผู้นั้นสามารถที่จะบรรลุ การรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้โดยที่ไม่ได้อาศัยการฟังธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า การเจริญสติปัฏฐานเจริญเป็นปกติ และก็ปกติของปุถุชนที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลนั้น มีใครยับยั้งโลภะโทสะโมหะได้ไหมคะ ถ้าเป็นการเจริญสมาธิสมถภาวนา ผู้นั้นระงับไว้ ยับยั้งไว้ด้วยนัยยะวิธีต่างๆ แต่ว่าความเป็นตัวตนที่ยับยั้งที่ระงับที่สงบนั้น เต็มที่ ไม่ได้มีการรู้เลยว่าเป็นสภาพของนามธรรมและรูปธรรมที่อาศัยเหตุปัจจัยของความสงบ ทำให้สงบระงับกิเลสอกุศลต่างๆไว้เพียงชั่วคราว แต่ว่าผู้ที่เจริญสติปัฏฐานไม่ใช่ เจริญอย่างสมถภาวนา สติเป็นสภาพที่ระลึกเมื่ออาศัยการฟังเข้าใจแล้ว สติก็เกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของรูปบ้างระลึกรู้ลักษณะของนามบ้างทีละเล็กทีละน้อย ตามปกติที่ท่านได้สะสมมาแต่ละบุคคล เมื่อมีปัจจัยของโทสะโทสะก็เกิด โลภะประเภทใดอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นสติระลึกรู้ได้ขณะใดสติก็เกิดขึ้นระลึกรู้ในขณะนั้น ถ้าท่านศึกษาในพระสูตร จะเห็นว่า ผู้ที่บรรลุอริยสัจธรรมในขณะที่ได้ฟังธรรม และพระธรรมที่ทรงแสดง ไม่ใช่เรื่องของมหาสติปัฏฐานก็มี เป็นเรื่องภัยของวัฏฏะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ท่านจะไม่มีความสงสัย ว่าการเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติเจริญอย่างไรผลคือรู้ชัดในสภาพธรรมะตามปกติละเอียดขึ้นชัดเจนขึ้นตามความเป็นจริงและการฟังธรรมนั้นจะมีประโยชน์มากสักเพียงใดท่านก็สามารถที่จะรู้ได้ ในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตนันทโกวาทสูตร จะขอกล่าวถึงข้อความบางประการตอนท้าย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระวิหารเชตวัน เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสให้ท่านพระนันทกะแสดงธรรมกถาแก่พวกภิกษุณี ท่านพระนันทกะก็ได้แสดงธรรมะเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่เที่ยง จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ มโนวิญญาณไม่เที่ยง พร้อมด้วย อุปมาที่ไพเราะ ซึ่งเป็นอุปมาเรื่องของอายตนะภายในอายตนะภายนอกไม่เที่ยงเวทนาที่อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ก็ไม่เที่ยง ท่านพระนันทกะ จะแสดงธรรมกถาเรื่องอื่นได้ไหมคะ ที่ไม่ใช่เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มีธรรมะอื่นไหมคะ พ้นไปได้ไหมคะ และใครบ้างที่ชีวิตปกติประจำวันไม่ใช่เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่สัมผัส แล้วก็คิดนึกสุขทุกข์ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นพระธรรม เป็นเรื่องปกติชีวิตประจำวัน แล้วก็สาวกที่รู้แจ้งก็แทงตลอดในสภาพธรรมะที่เป็นปกติในชีวิตประจำวันนี้ได้ คนที่คิดว่ารู้ไม่ได้นั้นไม่ใช่พระอริยะบุคคลแน่นอน ข้อความในพระสูตรมีว่า เมื่อภิกษุณีฟังธรรมจากท่านพระนันทกะ แล้วก็ยินดีอนุโมทนาภาสิทธิ์ของท่านพระนันทกะแล้วก็ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค และเมื่อภิกษุณีเหล่านั้นกลับไปแล้วไม่นานพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายในทุกวันอุโบสถ สิบสี่ค่ำนั้น ชนเป็นอันมากไม่มีความเคลือบแคลงหรือสงสัยว่า ดวงจันทร์พร่องหรือเต็มหนอ แต่แท้ที่จริงดวงจันทร์ก็ยังพร่องอยู่ทีเดียวฉันใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุณีเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ชื่นชมธรรมเทศนาของนันทกะ ทั้งๆ ทที่ยังไม่ถึงความดำริบริบูรณ์เลยฉันนั้นเหมือนกันแล ในลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระนันทกะว่าดูกระนันทกะ ถ้าเช่นนั้นวันพรุ่งนี้เธอก็พึงกล่าวสอนภิกษุณีเหล่านั้นด้วยโอวาทนั้นเหมือนกัน